จะบอกกับทุกท่านว่าจริงๆแล้วการมีประกันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดีนั่นแหละครับทุกคนเพราะในวันที่เราปวดท้องไม่ไหวเราก็อยากได้รับการบริการแบบ5ดาวถูกไหมครับซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นถ้าเราอยากได้วงคุ้มครองที่มันเยอะมากขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมาเลยก็คือเราก็จะต้องจ่ายเบี้ยประกันที่มันแพงขึ้นอาจจะแนะนำว่าเบี้ยประกันทุกประเภทเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตสุขภาพวินาศภัยต่างๆรวมกันเนี่ยไม่ควรเกิน 10% ของรายได้ต่อปีนะครับแต่ถ้าเกิดใครจำเป็นจริงๆเนี่ยผมว่าให้เต็มที่ได้ไม่เกิน 15% นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเรื่องของการทำประกันเรื่องของเบี้ยประกันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้าง fix แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแถมระยะยาวนะครับทุกคนดังนั้นถ้ารายจ่ายเรื่องของการประกันเนี่ยเรามีความคุ้มครองที่มากเกินไปถ้าเกิดป่วยต้องใช้มันก็คุ้มดีนั่นแหละครับแต่ว่าต้องอย่าลืมในกรณีที่เราเกิดไม่ป่วยเกิดเราไม่ได้ใช้ขึ้นมาเนี่ยเอาจริงๆมันก็เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละปีไปด้วยนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าทุกคนทำประกันนะคงไม่มีใครอยากคุ้มจากการทำประกันอยู่ดังนั้นอย่าลืมความเหมาะสมทางด้านการเงินด้วยเพราะผมเชื่อว่าใครๆก็อยากมีความคุ้มครองที่เยอะครับแต่ว่าก็ต้องเอาให้มันเหมาะสมและสามารถจ่ายในระยะยาวได้นั่นเองครับ